สวัสดีนะครับเดี๋ยวผมพามาชมรถไถแชมป์นะครับ YCO 454 454 นะครับ 40 45 แรงม้า เครื่องยนต์น่าจะ 3 สูบนะครับ กับเคลื่อนโดย4เพลานะฮะโอ้โหดจัดเลยอะ รอบนี่เร็วสุดจัดเลยอะ ตลากดินนี่น่าจะจวดอยู่ นี่ตามมาทลายคะนาครับ ดูรอบนี่วิ่งชนอย่างเดียวเลยเต็ม แรงสุดจัดเลยอะ หายากครับไม่ค่อยมีนะครับมีแต่นี่คูโบต้าเยอะ โอ้ น้ำหนักน่าจะหนักอยู่นะครับรถ แคมป์ ตัวล้อหน้าน่าจะขอบ18นะครับล้อหลังขอบ28นะครับ แต่ล้อหน้าใหญ่แล้วนะล้อหลังยังไม่ค่อยใหญ่ครับ ถ้าได้ล้อหลังสูงกว่านี้แจ๋วเลยสูงมากเลย ตาวิ่งชนคันนาอย่างเดียวครับ เรื่องระบบเกียร์เนี่ยไม่ค่อยรู้นะครับ ไม่เคยขับนะ แต่เวลาเดินหน้าเร็วมากครับถอยหลังนี่ช้านิดนึง เกียร์น่าจะเกียร์ shuttle เหมือนกันครับ ดูครับเดินหน้าถอยหลังเนี่ยแบบแค่โยกข้างหลังนะเดินหน้าถอยหลังเลย ทันไปหน้าครับรถไปหน้าครับ ตาแกใส่รอบเร็วนะครับเลยรถมันเหมือนจะไม่ค่อยแรง โหดจัดอ่ะ หาดูยากนะครับแถวนี้นี่ไม่มีเลย สงสัยมีคันนี้คันเดียวครับแถวนี้ ตัวชุดหลังนี่มาตรฐานมากครับหนาตึ๊บเลยทุกอย่างเลย ตัวแขนยกแขนอะไรนี่ หนามากครับเป็นเฟืองตรงด้วยนะ สุดจัดอะ เสียงเฟืองนี่เงียบมาก ถือว่าเงียบเลยครับไม่มีเสียงเลย ขนาดรถเก่าแล้วนะ ตาต้องไปใส่ซีลใหม่ครับซีลเราล้อหน้านะ รั่ว น้ำมัน เฟืองหน้านี่ถ้าหมด เดี๋ยวพัง เย้ ใบมีดนี่คมดีมากเลยนะ ผ่านล่า CMC หรือเปล่านะ ผ่าน5ครับ เดี๋ยวตาวิ่งชนเลย ตึ้ม ว้า โหดจัดอะ เย้ <laughs> นี่ ดื้อ เนี่ยกินยังใหญ่อะดู เต็มใบมีดเลยโอ้โห โหดจัดเลยอะ แต่ราคารถแชมป์นี่มือสองไม่แพงครับน่าซื้อมาเล่นนะ เห็นคันนี้แล้วก็โอเคครับใช้กันอะไรก็โอเคนะ ตัวเดินหน้าถอยหลังก็ถือว่าเกียร์นี่ใส่ง่ายอยู่ ราคามือสองเห็นก็ขายอยู่150,000 160,000นะ ก็น่าเล่นอยู่ครับ เครื่องนี่พังยากนะชุดเกียร์นี่ โอเคครับชุดเกียร์เนี่ยเป็นเฟืองตรงมันก็ดีนะ ตัวเพลาตัวไรคันหน้านั้นก็น่าจะแข็งแรงครับเพลาใหญ่ ดื้อ เอ้า เดี๋ยวคลิปนี้เราไปชมแมคโครหน่อยนะเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ